มีของในตัวทุกคนนะครับนี่แค่โอ้ยมันจะเกิดธรรมดาแล้วโอ้ย
ซ้ายมือนี่
เฮ้ยไม่ต้องตั้ง
ไทยไฟเตอร์
หนึ่งสองสาม
กรรมการเฉพาะกิจนะครับ
จะมาการจะมืออีกนะคะสามวันสองคืนนะคะ อันนี้มาจากฝั่งไหนคะ เดนแมนค่ะฝั่งนี้คะ พันท้ายค่ะ พันท้ายนะคะ เจอกันคู่นี้คู่หญิงนะคะเตรียมตัวเวลาพร้อม
งานไวมาก
กติกาอะไรคะ มวยไทยนะคะ บล็อก
มวยไทยไม่ใส่
เอาละครับดูดีๆครับผมต่างคนต่างมีของในตัวทุกคนนะครับนี่แข้งขวามาแล้วครับนี่นี่ โอ้โหเน้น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 นะครับโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหมันจะเกิดธรรมดาแล้วโอ้ย วงใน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  อ่าค่อยค่อยค่อยๆอีกคนเข้าเลยอีกคนเข้าเทคนิคนะครับผมต่างหูต่างมานะครับหูของยับของยับโอ้ยใหญ่แล้วไงก็มาเนี่ยไม่กลัวอยู่แล้วนี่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  เออเอาแล้ว
หลบแล้วสวนหลบแล้วสวน หนึ่งสองเตะดิ
โอ้โห เอาละครับดีทั้งคู่ครับผมดีทั้งคู่เอาเรียบร้อยโดนสวนแล้วโดนสวนแล้วโอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้ จิ๊กกระจุยออกมาแล้วจิ๊กกระจุยออกมาแล้วนะครับ
มาแล้วครับแฟนเขามานะครับ วันนี้ตาเขียวด้วยไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า
วันทูเตะวันทูเตะ
ตาโจ้ใส่นมหน่อยครับผมตาโจ้อยู่ไหนครับใส่นมหน่อยครับผมด่วนๆเลยครับผมตาโจ้ครับผมตาโจ้ ใช่พี่ภาพไม่ออกเหมือนกัน
หนึ่งสองแล้วเตะหนึ่งสองแล้วเตะ
เออ เดี๋ยวครับ
การ์ดการ์ดการ์ด
ไม่ต้องสนใจใครครับทำไปเลยครับในเวทีนี่เป็นของคุณนะครับสามนาทีนะครับเราดูคู่อื่นมาทั้งวันแล้ว
หลบแล้วสวนหลบแล้วสวน
เอา
โดนก็สวนโดนก็สวนคืน
รถถังคืออะไรวะ รถถังเลยรถถังเลย
ใช่ครับน่าน่าจะโดนมา
โอ้ยโอ้ย
กาดตกแล้วกาดตกแล้ว
โอ้ย คู่นี้เราต้องใช้สมาธิดูครับเราก็ไม่กล้าพลาดเยอะนะครับเป็นกำลังใจให้ทั้งคู่ครับ
หลบแบบเมื่อกี้แล้ว
สวนไปหนู
ตรงมาตรงมาตรง ตรงดิแน่นกว่า
เวลา ยี่สิบ วิสุดท้ายนะผม ยี่สิบ วิสุดท้าย ยี่สิบ วิสุดท้ายนะครับผม ดูเพลินกันเลยดูเวลานะใช่ครับ แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งยก ขอแสดงความยินดีให้เขาทั้งสองนะครับผม เฮ้ยพี่นนท์เขาเก่งกว่าวันนี้กูยอมรับเขาใช้เมียเขาได้
เรียกมาเรียกมาเรียกเข้ามา